มาของแท้วันนี้
ใครอ่ะ
ของแท้ของแท้
ไอ้ต้น
ราคาปี
ลุ้นมาก
พลพลพี่พลอยู่ไหน
ของแท้ของแท้มาแล้ว
มา
ไอ้นี่ตัว
ต้นมะขาม
ขอบคุณ
พี่พลเป็นโค
สั่งได้สั่ง
สาวบุรีรัมย์
ต้องมีได้แล้วเพื่อนนะ
ตบมือกับพลพูนพัฒน์ พระเอก
เอา
ตลกดี
ช่องเจ็ด เรดดี
พอเลยเลย
้
เอาเลย
ขอบคุณโดนัทครับ
เก่งต้มลูกเล่กินอยู่
กี่คนละ
สกอร์สองหนึ่งครับหมอนทองนำ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
มึงไม่กินมาดุกนะเออ
อ่ะขอเชิญท่านดรสมชัยครับเกี่ยวบอลให้หน่อยครับ
สวัสดีหนึ่งหมื่น หนึ่งพันคนที่อยู่ในนี้นะครับ
บุญอะไรเลย
กราบเรียนเชิญครับ
อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ
เอาเออ
ตัวมาดู
เดี๋ยวเราจะไปม่วนซื่น
รุ่น
ผู้ใดมักหัวมักมวนมาช่องนี้นะครับบ่มักดราม่า
นิดและ
ผู้ใดดราม่าดีดออกเบิด
ประธานบริษัท
บ่ต้องมาเบิ่ง
อ๋อ ไอ้น้อง
เต็มที่เลย
ดูฟรี
เกม
ดูฟรี
บนละมาเออได้ได้
ช่องนี้ ดูฟรีอย่าปากดีครับ ดูกันแบบสนุกสนานเลยครับอย่าคิดอะไรมาก
ลูกไฟบอกเลยเชียว
ใคร คิดเยอะคิดแยะไปดูช่องอื่นครับ
สั่งอันนี้ก่อนนะ ไม่ได้
เรามาดูกันด้วยความสนุกสนาน
โอเคนะครับ
ปลากูลอยกอด
ไม่มีตังค์สดนะ
โอน
เออ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณดาวกุหลาบครับ
ขอบคุณครับขอบคุณท่านประธานนะครับ อ้าวโฆษกตัวจริงอยู่ไหนวะ
อย่าโหดอย่าโหด
เราแม่งตัวปลอม
แม่นอีหลี ผู้ใดมักม่วนมักหัวมาเบิ่งเป็นนำกันเด้อ <coughs> โอ้ย
เรียกเอา
ยังเป็นตอมท่อมสิ้นอยู่ <coughs> ขอยาพ่นคอแป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะค่ะ
เอาปลากูกูเล่า
คันคอแล้วแป๊บหนึ่งเด้อ
รัดปิด
ดูแลกันไปก่อน
แต่แต่แยกน้ำนะ เอาน้ำมันแยกนะ
ฮัลโหล รถสอง สวัสดีครับเป็นรักแฟนเสน่ห์ลูกหนังทุกท่านครับ
ปรุงอารมณ์
ก็ทางด้านฟุตบอลนัดพิเศษครับเครื่องจักรสีน้ำดำครับบุกจากซ้ายไปขวาครับทางด้านทีมงานลมดาราครับของทางด้าน หนังภาพยนตร์
เก่งต้ม
ถึงก็มาทุกโต๊ะ
ที่จะเข้าฉายในวันพรุ่งนี้ครับปอบดิบดิบครับบุกจากซ้ายไปขวาครับในครึ่งเวลาแรกครับ และด้านเครื่องจักรสีน้ำขาวขีเขียวครับหมอนทองวิทยาครับจะบุกจากขวามาซ้ายครับ
มีปลาบอกปลาพุ่ง ปลารำลีปลากุเลาปลาอะไร อ๋อ
รอสัญญาณฟ้าผ่าสักครู่ครับพบกับผู้บรรยายเกมก็ทางด้านเก่งน้ำส้มน้ำท่ากระทะลอยฟ้าฟ้าผ่าครับ
เอาปลาบอก รวม
แห่งตำบลน้ำมอกเมืองระยองครับ
รวมไม่ได้มันน้อง
รวมค่ะ
จุดเซนมาร์จุดเป็นงานการสนามครับ คู่นี้น่าจับตามองเลยทีเดียวครับหมดเสน่ห์ลูกหนังความมันการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนกับความสนุกเร้าใจตื่นเต้นครับณสนาม
โอ้เก่งต้อยว่ะ
ปลาหมึก
เทศบาล
ตอนกระเทียม
ตำบลบางพระอารีนาสเตเดียม เลิกไปดงเวละเดช เลิกคิกออฟ
แป๊บหนึ่งเด้อ
ข้าวปัดปู
เชื่อมด้านซ้ายครับหลังยกหยีก็อย่างไรแกเข้ามาแล้ว
คอยพ่นคอกัน
ได้กัน
โจยี่กันหน้าครับย้อนกลับมาครับเก็บได้
มาครับ
แต่ว่า
แบะเทินขึ้นมาแม่เมา
บอล
อียังเลยต้นเลยดิ
จนเที่ยกินเหล้าครับยัดมาครับเก็บได้ได้ครับไล่บีบเชื่อมแก้เพชรอยู่ครับด้านทีมงานลมดาราครับ
เดี๋ยวปิดคอมเมนต์ให้เผื่อบางคนปิดไม่เป็นวันนี้ใจดีนะครับ
ยังไม่จับยังไม่จ่ายครับย้อนสอนเข้ามาด้านขวาครับเก็บได้เชื่อมด้านซ้ายครับโดนบอลเชื่อมเท้าก็ได้ผลทองวิทยาครับฝากขึ้นไปด้านบนแม่ซ้ายเติมขวามีครับแตงกิ้วอย่างไรแบกขึ้นไปใน
วันนี้อารมณ์ดี
ค่ะ
กลางครับไล่มาเก็บได้ ไล่ย้อนสอนขึ้นมาครับเชาชำนาญครับ
ที่ยังเลย
โอ้
ลำเลียงขึ้นมาแล้วด้านขวาดึงหลอกหักเข้าซ้ายบิดเข้าขวาครับสวัสดีแฟนรักแฟนคลับแฟนเชียร์ด้วยครับรอบขอบสนามครับ
อะไรนะ
บอล
ต้องบอกว่าความสนุกเร้าใจตื่นเต้นในวันนี้ครับ
อ๋อ สดแล้วก็ คือใต้ไปเลยกันเลย
เดี๋ยวขอไมค์กันด้วยครับให้ทางด้านที่แป้งฝุ่นครับเดี๋ยวขอไมค์เพิ่มอีกหนึ่งอันครับ
ว่าใต้ใต้ไปดิ ใต้ใต้ให้แมวอุ้ย
ขอไมค์ไมค์หนึ่งอันด้วยนะครับเดี๋ยวให้พี่แป้งฝุ่นครับ
มา
อ่านมา
อ่ะกลับมาแล้วครับ
ยายใต้หลาวเลย
ขอบคุณดอกกุหลาบครับไป
จีนี่
บอลยังอยู่ที่ปอบครับ
แกไป
ฝาก
เออนะ
โอ้แกคนนี้พอรู้ไหมที่กระต้มที่ได้
เวียงบอลขึ้นมาลูกนี้ยังไงป้อมมากระดีป้อมมากระดีป้อมมากระดี
ดูถูกโจงมาอยู่แต่ทุ่น
มันเป็นหลับตีอะไรมั้ง
ยกไปลูกนี้นะครับ
เสียงดังเหรอ
สามประตูต่อหนึ่ง
ฮะ มี มีเพื่อนไหม
มีเพื่อนไปในแก๊งน่ะไปแต่ว่าเนี่ยเรา มาแก
ใหญ่น้อย
พอเลยมึงว่า
ไม่สนใจไม่แก
ไม่ได้
เบียร์ตะกวดเบียร์ตะแก้ว
ซื้อ โอ้อยากโค
เอาเบียร์ได้ดีอ่ะ
อ๋อ อยากกินเบียร์ไม่งั้นพ่อจะ
ตะแก้วนี่พอมีก้า
เอาได้ปะ
โอ้สุดยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อจะอ้วน
นะครับ
เดี๋ยวตักข้าวก่อน
นั่นแหละ
ยังยังเอาเลย
ติดตามกันไปนะครับลงไปกันต่อครับ
เออ
เดี๋ยวข้าวมา
บอล
เอาอยู่เลย
ที่บุญนะบุญตักข้าว
ยังอยู่ที่ปอบนะครับปอบปอบไปทางซ้ายพี่ลูกหยีพี่ลูกหยีมันโดนไม่ไม่
โอเคไหม ไม่ได้
มัดผมใหม่ไหมลูก
ผ่านกล้องกล้องไก่ตีกล้อง
เออไม่มัน
หัว
ไก่ร้อย
ถึงเวลา
เซิงยัง
กล้องไก่กล้องกล้อง
ไม่
นาว thank you นาวมาเลยล่ะ thank you เฮ้ยเราคิดอะไรกับนาววะเนี่ยออฟ แดนก็จะนาวอย่างเดียวเลย
แม่ผมยังไม่หาย
เกี่ยวนะ
วาก๊อฟนะครับ
เลยเหรอ
เออ
วาก๊อฟปาโอ้ไม่ถึงนาว
อาอุจจาระ
ออกหลังไปนะครับลูกนี้เป็นลูกตั้งเตะของทางปอบนะครับ
รัตนะมาถึงนี่เลยเหรอ
อ้าว
เองโอนได้ด้าน
ปฏิรัต
ช้าง
นะอ้าเจ็บ
กี่บาทนะ
เอ่อร้อยหนึ่งค่ะ
ดูดูได้
อืม
โอ้ขอกิน
เออนี่
พี่
ครับ
ตัว
สุจิตาบอกว่า
เอา
แกมาตัวแกมาได้
ช้าง บอลที่โจอี้คุณแจงจ้าบอกว่าช้างอยู่นาว
โอ้ ต่างบุญเนี่ย
บีก
ค่าเบี้ยค่าเบี้ย
อ๋ออันนี้ที่ที่ที่ได้จาก
ค่า
เออ
อันนั้นเหรอ
เบี้ยค่าเบี้ย
เดี๋ยว
พอดูออกไหมว่าใครเป็นใคร
ที่ได้จาก ที่ซื้อมาอัน
เอา
เดี๋ยวแกไม่
นั้นเหรอ
ต้องเก็บ
เล่นความจริงเออยับไปก่อน
เนี่ย
เราตัวเล่งอ่ะตัวเล่งหลัง
ไปบอลอยู่ที่ปอบนะครับแต่เจ้าพีกตาด
นี่มาเลยแต่อันนี้ค่ะ
นู้อาจารย์มาเบรกกัน
บอลได้ลูกนี้อยู่ที่นาวเจษฎานาวเจษฎานาวเจษฎาโดนลุมสอง
หนังข้างนี่มาละบุญหนังนี่มะเอามา หนังข้างมาตั้งเอามา
หลบไปอีกสามบีกบีกลูกนี้บีกเกี่ยวลงไป
ไม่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 กิน
เออตรงนั้นก็ไกลกับมนุษย์อยู่ดีอะเนี่ย
thank you ยกไปที่บีก
เออ
บีกจะรวบมาน้อง thank you ไม่ผ่านนะครับ
แล้วกินนี่นอนไปรู้ปะ อ่าแดงกว่าแล้ว
เออมีไก่นอนตกลง
ไปอยู่หน้ากรอบเขตโทษ
เออไม่จริงเรา
ไปที่ thank you เหมือนเดิม thank you
ไม่จริง
มีไก่นอนนิดเดียว
จะตัดไปให้นาวแต่ว่าไม่ผ่านนะครับลูกนี้ thank you ยังไล่อยู่
เออ เราเจ๊มะ
ร้อยหนึ่ง
บอล
นอนโอเคนอน
กลับไปที่กล้องไก่ชนกล้องไก่ชนลูกนี้กล้องไก่ชนเอง
เอา ว่าใจก็แก่กัน
บิ๊กบิ๊กบิ๊กไม่ยิงนะครับหลอก
เอาทุก
ไม่กันนะเออเดี๋ยวก่อนตักข้าว
แล้วก็แล้วก็ เรียบเรียบเอาน้องบิ๊ก
ก็แต่นั้นแกอาวุธเลยก็ได้
เข้าไป
ไม่รู้จักตักข้าว
เอา
ไปกินเที่ยว
หรอ
โอ้
ก็เถอะ
เอาไปทุกเอา
ตักเหลือนไปดาว
เอาเลยเดี๋ยวเลย
หมายเลขเก้านะ
เอาไหม
ถ้าบอกให้กินมันตักยากไง
ครับปรบมือ
เอ
สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับโอ้
อ
สุดยอด
แม่แล้วใครอ่ะที่
ได้หรือไหม
เล่นแบบน่ารักน่ารักนะครับเกมนี้
ที่เขาบอกว่าเขาอ่ะเจอแม่หนูอะใครอ่ะไอรินเหรอ
ไม่รู้ใครนะ
เกมส่งท้ายของ
ไอรินบา
แต่รู้จักแม่
ปีนี้เราจะดูกันแบบมีความสุขจะไม่มีดราม่าใดๆทั้งสิ้น
เออใส่โยงใส่เม็ดเรียบร้อย
ย่องแบบ
เกมสุดท้ายส่งท้ายปีนี้นะครับ
โอ้น้ำจูบแม่
ย่ำละที่
จากนั้นน้องนาว
มาวะ
ใครเอาอันนี้มาให้หนู
น้องนาวน้องนาวน้องนาวปั๊มมากนี้ปั๊มมาก
อืม
มาเท่า
เต้า
นี้ไม่ยิง
ใช่ไหม
ปั๊มนาวก็ยังไม่ยิงนะครับ
มันมีประโยชน์
เฮ้ย
thank you thank you ก็ยังไม่ยิงอีกเออป้อมก็ยังไม่ยิงอีกแล้วกลับไปอีกแล้วป้อมยังไม่ยิงยิงไหม
ใครใคร มึงเหรอแกเออ
แอป
ยิงไหมเร็วดิยังไงยังไงบีก็
ส่งมา
เอา
ยังไม่ยิง
ไป
เกี่ยวกันไม่ยิง
เอ็นเรามา
ไม่ยิงอีกยังไม่ยิงอีกยัง
ไอ้ไอ้ไอ้
ยังอีกยังอีก
วันเลย
ยังอีก
เพื่อนนะ
ไอ้ยา
ยังยิงยังยิงยังยังอีก
ก็ต้องก็กินหนอ
จริงว่า
ยิงยัง ยังอีก
ขนาดนี้
ยังไม่อีกโอ้ย
ขอบคุณนะ
แม่
เออไปโดนโต้คืนมานะโต้เอา
อันนี้เบียร์หรือเหล้าอ่ะ
เออไปแกก็ดิ
ขึ้นแต่ว่าไม่ผ่านกล้องไก่ชนนะครับ
ก็ถ้ากินเบียร์ไม่ได้
กล้องไก่ชน
เคยกินลงนะ
เฮ้ยเอามือ
ลูกนี้กล้องไก่ชนบอกว่าพวกกูยิงเองกูยิงเองกล้องบอกโอ้
ก็ไปด้วยกันนะ โอ้โหโทษครับ
โห
เล่นไม่ได้เลยเด็กเซ็นเซอร์ตลอด
แล้วก็แบบว่าอะไร
ออกหลังไปนะครับเป็นลูกตั้งเตะของทางปอบนะครับ
จะปล่อยห้ามมาเลย อร่อยไหม
อ่ะอร่อยไหม
อ่าเอ้า
ไอ้ตอนหาเรียน
ไม่ผ่านเท้าของเจ้า
เออ นี่กูแยกจากร้านไปกันเนี่ย
ป้อมนะครับ
ใช่ใช่พวกคนนอกคือเขามาโจดมาค่ายทั้งนั้นก็เออเป็น
ป้อมเกียร์มาที่นาว นาวยาวยิงไหม นาวยิงไหมยังยิงลูกนี้เอ้าติดต้อง
สั่งมาแล้ว เออ
ผมเหลือผมไม่
ออกครับเป็นลูกเตะมุม
เดี๋ยวมัน
นี่ต้องย้ายนะครั้ง
ใครเห็นก็คิดว่าเข้า
คืนนี้ใครก่อนอ่ะ
แต่ไม่เข้านะครับ
คุณ กันขี้กันนะ
เป็นลูกเตะมุมของทางหมอนทองวิทยานะครับ
ไม่ได้เตรียมผ้ามาเตรียมของไปเที่ยวพรุ่งนี้อ่ะ
ป้อมจ่ายไปที่แทงกิ้วมาที่นาวเจษฎาไปที่ป้อมป้อมเกี่ยวได้แต่ว่า
ถ้าเผื่อนอนมันนอนกันแต่เผื่อไม่ได้เตรียมของดี
เออไปจ้าไปจ้า
ส่งให้ผู้รักษาประตูแทนนะครับ
นี่อย่าเบียดนี่
ไปแล้วครับวรากรวรากรพระเอก
เอ้า
พระเอก
อะไร
ปอบ
อ๋อว่ารัก
ออกข้าง
ไป
แล้วป้านุ้ยไปเที่ยวด้วยไหม
ไปนะครับเป็นลูกทุ่ม
ไม่ไปมันอยู่บ้านพ่อบ้าน
ของทาง อืม
จริง
ทุกคน
ใครอยู่กับนุชไหมอ่ะ
ภาคแทนผมได้ว่าเดี๋ยวมา
เดี๋ยวมันนุชพอนุช
พอดี
พอนุชวางแผนมาให้แล้ว
เพลงมันโดนเส้นนะครับ เพลงเพลงเดี๋ยวมานะ
ไม่ได้ไปเที่ยวด้วย
ช่วยช่วยภาคแทนหน่อย
ทำไม
ไหม
พี่การ
ไม่ได้เหรออ๋อไม่ได้
ไม่เชื่อ
หนาวเจษฎาอ่าไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่พีค
ไม่รู้
เอ้า
ก็
พีคสุทธิพงศ์
ผลไม้ไม่บอก
พีคไว้ไม่ใช่อุ้ยพีคที่ยศพีคสิทธิพงศ์อะไรหรอ
เหงา
เดี๋ยวเขา
เหงา
โอ้ยอยู่ที่วรากรนะครับวรากรพระเอก
อืม ร้อยนะ
ไม่เชื่อ
ปอบ ว่าเอาโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เออไปเนี่ยอ่ะ
อะ อูอีอาอูอีอา
ไม่ได้
อูอีอาอูอีอา
เหงา
อ๋อตกใจหมด
อยู่ที่ thank you อยู่ที่ป้อมอ่ะอ่ะป้อมหลบผู้รักษาประตู
นี่คือ
ใช่หรอแก
ลูกนี้ผู้รักษาประตูโดนหลอก
รวมกันเสร็จเราก็ ไม่รออันนี้ไปเลย
โดนหลอกแต่ว่ายังเซฟไว้ได้นะครับมาที่
ไม่ตกลงมันมีบัตร
น่าจะเป็น
อืม
เป็นอ้าวอ้าวไปที่วรากรได้แล้วครับ
ถามเดี๋ยวแบบนู้นมึงไปเลย
ข้าว
วรากรพระเอกแต่ว่าลูกนี้ไม่ผ่านนะครับ
เพราะว่าโหนกนั่นเราไปอ่านไง
ไม่อ่านไปก่อน
ไม่ผ่านกาฟีโยนมาที่
ของหมดนี่
ได้
น้องพีกหมายเลขเก้า
ตกลงกัน
พีกไปที่นาวนาวนาวยิงเองไหม
ไม่มันมันไประยะช่วงเร็วน้ำท่วมมัน
มายังยังยังไม่ยิงไปที่แตงกิ้ว ไปที่พีก พีกแตงกิ้ว
ชีวิตต้องมาลุ้นวันเยียวยาแล้วนะ
ยัดคืนมาที่แตงกิ้วพีกพีกดูแตงกิ้วเดี๋ยวยิ้มสนุกสนานนะครับ
เออเนี่ย แม่ไล่มาแล้วเนอะ เราสนใจเที่ยว
แล้วกองไก่ชนนะครับกองกองไก่ชน
เราเที่ยวเว้ย
อย่ากองไก่ชนคืนไปที่ปากก๊อฟนะครับ
อืม
เออ
ไม่
ปากก๊อฟเออปากก๊อฟน่าจะเต้นด้วยอ่ะ
ไม่เอา
มันมี
โยนยาวมาที่ป้อมมักกะนี่
อืด มันมาแล้วเนาะ
แต่ ป้อมมักกะนี่หลบส่งเงินไปที่นาวเจษฎาหนาวเจษฎาเอาจังไดดีเอาจังไดมาหาพีกแตงกิ้วแกงว่าจะยิงแต่ไม่ยิงไปที่แตงกิ้วอีกครั้งหนึ่งแตงกิ้วไปที่
มันไม่ได้เร่งมันมันดู อืม เนี่ยอย่าบอกอย่าตีนะ
หนาวเจษฎามาที่ป้อมป้อม ป้อมป้อม
ไม่รู้เลยเราเอาคน
แตงกิ้ว ป้อมปึ้ง
เอามาพี่มู
ปึ้งป้อมปึ้งป้อมอื้ออะอื้อ
<coughs> เดี๋ยวอาหารมาไว้ไหนดิ
เออยังยังไม่เข้านะครับยังเหนียวอยู่ผู้รักษาประตูยังเหนียวอยู่
เด็ก
<laughs> โดนหลอกซ้ายหลอกขวาอยู่นะครับตอนนี้เอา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 
ยิ้มแบบเนี้ยยิ้มเนี้ย
ไม่ใช่ผ้าใบเหมือนน้องใส่ผ้าใบ
โอ้ยเข้าไป แล้ว
มันมาเรื่องหรือ
ห้าต่อหนึ่งครับ
มึง โอ้มัน
พอละ
เห็นนะ
โดนหลอกซ้ายหลอกขวาครับ
เอาอีกไหม
ซึ่งอะไรเหมือนเพื่อกันแล้ว
อะไร
ล่าสุดโดนเด็กหลอกไปแล้วนะครับไป
มันก็กงกลางงงมุ่นแบบนี้ กงกลางงงมุ่นแบบนี้
เออเด้อเออ
กง
ตัว
เออเดี๋ยว
กลาง
เช้าเลย
มาเด้อ
เออ
เฮ้ยในโทรศัพท์แม่
มันชอบไปตัว
เยอะเยอะเออ
ไม่รู้ว่าผักหลบโอ้ย
เยอะเยอะ
หัวเดียว
เออ อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้อยู่บ้าน
ถ่ายคนหลอก ให้ แม่แม่
นี่แจกตึ้งเลย
เหมือนป้านุชกับแม่เป็นเพื่อนกันอะ
ดูนะครับ
โอ้
อันนี้พี่น้องกันนะ
โอ้ยเพลงกระได
ตู้ฉาด
คะแม่
เป็นตะว่างโทรศัพท์ไปเต้นแท้
มาให้ทำบันปื้อปีใหม่
อยู่ที่พีคพีคนะครับ
เออ
น้องพีค
หลุดอีก
นู่น
ไป
แล้วเหรอ
แต่ลูกก็เต้าอยู่เลย
ที่เจ้า อาร์ม
มันหลุด
หลังป่าจะเล่น
นะครับอ
ตั้งแต่อยู่ในกระเป๋า
นั้น
าร์มมาที่พีคโอ้
แล้ว
อ๋อเหรอคะ
พีคครับสวยมากนะครับ
ออกมามันหลุดอยู่แล้ว
ฮันเตอร์ฮันเตอร์ไปที่เจ้ากายนะครับน้องกายไปที่ฮันเตอร์เหมือนเดิม
หนูไม่ทำ
ป้านุชกินมะเขือเทศน้อยไหม
ฮันเตอร์กลับมาที่พีคพีค
กินนะมาละ
พีคคืนมาที่กายกายกายวิ่งวิ่งวิ่งไปรอแล้วครับแต่ว่ายังไงอ้าว
จุกกินไหม โอ้เหนื่อยปีกรอบไปได้หรอ
กรอบอยู่
จ่ายทีมตรงข้ามนะครับ
จะอร่อยไหมวะ
จ่ายให้ปอบเออเอามาคนรอได้บอลแล้วเอาพระเอกพระเอกปอบได้บอลแล้วครับ
หอย
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
แต่นั้น
แต่หนู
ยังไงลูกนี้จ่ายไปที่
หืม
ลาพุ่งใครไม่รู้ครับ
แต่นั้นคือไม่ต้อง
ปอบยิงไปลูกนี้แต่ว่าติด
อืม
ติดนะครับ
ไม่แกง
ติด โอ้โหตอนนี้เอาทีม
หนูไม่เคยมานั่งกิน
เซตบีลงมาแทนแล้วนะครับเหลือแค่
เออ
โอเค
โอ้รสชาติแปลก
น้องพีคนะครับที่ยังได้อยู่นะครับ
เหลือแล้วก็ตาก็ไม่รู้
ที่เหลือคือโดนเปลี่ยนออกยกทีมนะครับเหลือแค่พีคคนเดียว
เออ
ไอ้คุณตั้ง
โอ้
ตอนนี้
ที่เดิม
แกให้ปวดเท้า
เซตบีลงมาแทนนะครับ มอโต้ฮันเตอร์
ชิมเลย เออปีไหมเอ้าเราพ่นมาแล้ว
อาร์มนะครับ ขอขอบคุณ mini heart ด้วยครับ
อ่ะแม่เอาไป
อาร์มโยน
ลืม
ขี้เกียจละ
มาที่น้องพีคนะครับพีค
แต่มันมีฟ้าเลย
จรวด
มีฟ้ามันรุด
จรวดยังไงจรวดหลบไปหนึ่ง
จะเอาไปลุ่มมีอยู่แล้ววันนี้ลุ่มไม่ลงนะ
หลบกายไปจรวด
ปกตินี่
จรวดไปที่
ผมปลิวอยู่
น้องกายนะครับ
ทำไมแม่แม่ทำให้มารู้อ่ะ
น้องกายไปที่ฮันเตอร์
หนูทำเป็น
มันซุกไปมั้ง
โอเคน้องทำเป็นอ่ะ
บีมกายกาย กาย
ยังจะว่า
โอ้โห
บีมยังไง
โอ้ไข่นั่นแต่เร็วมาก
เออ
นี่นี่นี่
อ่าไป ไปใส่หลักลูกไปใส่หลักเออ
เอา
หนูกินแต่สีดำๆตรงนี้คืออะไรอ่ะ
ยูฮันยูฮัน ไป ไปกันต่อ
ได้บ่เท่าได้บ่เท่าเลย
เฮ้ยโอ้ย
ใช่
นี่เราไม่เข้ามาไม่เข้าชอบเลยนะอาจารย์
สีดำๆนี่คืออะไร
มันเป็นหอย
เอ้า
ชอบเนื้อ
ปหนุดเอามะ
มันคืออะไร
เอาใจช่วยนะครับ
หืม
อ๋อ
เอาใจช่วยพ่อลุงเด้อ
นั่งอะไรนี่
ฮันเตอร์ฮันเตอร์มา
ให้บ่เท่าเลยไม่กินให้
มันมันขมด้วย
อยู่ที่น้องบีม
บ่เท่าเลยเออ
อร่อยไหม
บีมหมายเลขสิบหก
น้ำจิ้มไม่เอามาเที่ยว
เอา
เออ
มาที่ฮันเตอร์แต่ว่าฮันเตอร์โดนเข้าหลังนะครับ
โน่น้ำจิ้มเหมือนกัน น้ำจิ้มมัดเดิม
ออก ไม่ได้เข้าหลังโดนตัดบอลจากด้านหลัง
ไอ้สีดำๆนี่คืออะไรอ่ะมันไม่อร่อยเลย
กินได้กินได้
มันมันเป็นตัวหอยเลยเนาะ
แล้วมันคืออะไรสีดำๆ
เออ
มันหอยนะ
เออเออ
เออกินไป
เดี๋ยวมาเด้อ
หนูเอาเอามันออกดีกว่า
เดี๋ยวมาเด้อ คอยสิพูดพูดพูด
ไม่เอาตามันเป็นเลือด
ดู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 
เขากินได้
ดู
มันมีประโยชน์
มันกินได้แต่ว่า
อ่ะ บอลเบิร์นไม่เตะแล้วครับคนนี้
เลือด
อ่ะ ขออยากลงไปเต้นน้ำเจ้าเด้เออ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 เอ้ย
เพียงแค่หมวกมึง ไม่ให้เรามันเกิน
<laughs>
มาได้
ว้าว้า
เกิดเกิน
ว้าเอาโอ้ยโอ้โหหลุดเดียวไปแล้ว นี้ยังไงครับ
ยาเพื่อน
ยังไงลูกนี้โอ้โหเล่นอยู่ดีๆก็ได้บอลโอ้โหยิง
คนส่งคนส่ง คนส่ง
ดูเบื่อมันเล่นดูเบื่อแล้วนี่
เฉียดเสาไฟฟ้าไปนิดเดียวครับ
คนเรื่องน้ำพริกให้มันน่าเจียวเจียวบองนะ
โอ้ขอบคุณค่ะมาแล้ว
เกือบได้ลุ้นประตูนะครับ
นี่แหละกิน
ลูกนี้ครับเป็นลูกยิงหวังผลมะม่วงได้ก็ลูกได้ครับ
ให้ขามันตัว
เอ
เลือกที่สุดแล้ว
อ
มันดูเบื่อ
งานต่อไปอ่า
ฮะ
อ๋อห้าบอย
ไม่
ขอบคุณดอกกุหลาบครับเป็น
ไม่พี่ไม่ดื่มนะ ไม่ดูนะเป็นเราลุก
ของทางปอบนะครับเป็นเตะสั้นๆแต่ว่าไม่ผ่านน้องกายนะครับ
ว่ามันเข้ามาถ่ายนี่มือ โอ้ค่ะลูกไม่กินเหรอคะเออนี่
มาที่เจ้าพีค
เหนือใช่ไหมไม่ใช่ว่า
เออ
พาพีคไป
ไม่จะว่านั่นนะ
ตกลงน้ำจิ้ม
ยังไงครับดอกกุหลาบ
น้ำจิ้มหมอจิ้ม
จิ้ม
ครับ
นั่นนะ
เอาน้ำนี่ไปคน
ไอแอม ไอแอม อ่ะยังยังไงลูกนี้
โอ้ก็ก็ไม่เล่น
ยังไง
เออ
โอ้ยิงเองได้ลูกนี้โอ้โห ถ้าเข้านี่ก็โอ้โห
เราดังเลยนะ
อืม
โอ้โหนี่คือเด็ก
สุดยอดนะครับ
นั่นแหละก็ได้มีเสียงหัวเราะอยู่นะ
นี่ถ้าเกิดมา คือเราที่เหมือนแมวปักก้นเลย
เข้าหรือเข้า
นะ
ไว้ก่อนนะครับ
นี่แมวปักก้น
ของทอง
นะ
ลูกเตะมุมของทาง
เพื่อน
ปอบ
เพื่อนซับซ้อนหนักกว่านี้
ดิบนะครับ
เฮ้ย
ลูกนี้
เพื่อนไม่ลงคลิปเลยนะ TikTok
ยังไงยังไงอุ้ยอ่าอ่า
แต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วได้มาพันหนึ่ง
อ่าอย่าเอา ยังได้อยู่ไกล
ผมดีมันไม่ข้างอยู่เลย
บีมกายบีม
ไม่ มันหลงวิ่งมันคิด
บีมบีมบีมไปที่เจ้าพีคพี่โจอี้พี่โจอี้ตัด
เออพอดีเลย
อืมเพื่อนก็ไม่ได้ทำมันเลย
ได้นะครับพี่โจอี้ พี่โจอี้นี่เป็นคนไทยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
เสาเลย
ไม่ว่าต้องขยันนะเพื่อนไม่ได้ขยัน
พี่โจอี้อย่าไปบอกนะครับว่าพี่โจอี้เป็นต่างชาติพี่โจอี้เป็นคนไทย
เสียเสียใจ มีทั้งยามัน
ไปที่ ไปที่หมายเลขพีคน้องพีค
มันปลิว
ดีเด็ดบาทมากระจก
อ่า
เออเป็นก็ก๊อก
ยังไม่ออกอ่าลงไปที่น้อง
ค่าวิตามินไง
น้อง น้อง น้องอะไร
ห้าโหล
น้องกาย
นะ
กาย
กูต้องกินกับ
ไม่มีอะ
กายเขี่ยลงไปที่น้อง
อันนั้นแล้วอ่ะ
ไม่เหมือนกัน
เออ
กำลังไล่มา
กินได้
นี่น้ำจิ้มมายัง
เปลี่ยนจานไหมคะ
ปอโต เปิดไปที่น้องอาร์มนะครับ
นั่น น้ำจิ้มมาเลย
ไปที่น้องอาร์มอาร์ม
เอาจานมาได้เจอ ลูก
อาร์ม
มาดันนี้กันเลย
ครับคือ
ไม่
แขน
เอามาแม่นี่กันเลย
โอเค
อ๋อนี่ใส่ซื้อนะ
ยัง
อันนี้คืออะไร
โอ้ยดอก
จานใส่เสนานี่นี่นี่
อืม
เดี๋ยว
เขาวงไว้แล้ว
ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ห้าหนึ่งนะครับเอาแล้วครับ
สี่สีแล้ว
อืมดู
ตอนนี้
ส่วนเล็ก
ยัง
โอ้มันโอ้โอ้มันเลย
ยัง เข้าแล้วแน่เพราะ
เปลี่ยนไม่เลยนั่น
เลยอ่ะ
ว่าตอนนี้
อืม
แรงกำลังเริ่มจะหมดกันแล้วนะครับฝั่ง
อ่าหนังมันไม่จัด
นี่ได้
ปอบนะครับ
ไอ้ที่คนไม่ที่ตู้จัดเก็บ
มาที่น้องพีค พี่โจอี้บอกว่า พี่โจอี้บอกว่า
เวลาหนาไม่จัดจบเนี่ย
พีคเอ้ย
เออ
แม่
น้องพีคไปที่เจ้า
ขนาดนั้นเลยเหรอลูก
ใช่
บีม
อือหือ
อ๋อเดี๋ยว
ลูกมันตก
โอ้
โจนอ่าจะยิง
ตามน้ำอ่ะ
ก็
เอง
มันตกตามน้ำไปเลย
เร็วอะนะพูดถึง มันก็ไม่ช้านะ
ต่อกันแน่เลยนี่
มันตกตามน้ำ
ห้าประตูต่อหนึ่ง
ต่อกันนะ
นะครับยังไม่มีประตู
เออ
โอ้ถ้า
โทษนะครับหมอนทองนำ
เดี๋ยวลง
เดี๋ยวตอดมันตรงตอด
ห้าหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวล้นเดี๋ยว
พี่โจอี้กาหน้า
ไก่อ่อนไหมอ่ะ
อย่างไรไปอย่างไหนไปทางไหน
เขาเห็นทุกตอกนี่เขาหวังดี
เอาจังไหนอ๋ออยู่เอ้า
นี่
จ่าย
ไม่ใช่
ครอบครัว
ให้
ทุกคน
เราเป็นแบบไหน
หมอนทองนะครับหมอนทองบอกว่าขอบคุณครับ
เขาเห็นหนุ่งเห็นเลยเลยเดี๋ยว
เลย
คือมาเอา
ใครยก
เอาไหม
มาที่เจ้าฮันเตอร์
คู่นี่ของอร่อย
เปลี่ยนได้นะ
ยังได้อยู่ยังไง
เอาเบียร์พ่อ
เราไม่ได้สมางขนาดนั้นนะ
ที่ อาร์ม
สั่งแน่เลย
กูไม่กินอันนี้ไม่ได
อาร์มยิงปีก้
ไม่เป็นไรลูก
อ่ะ
นี่มันรถ
ไอ้อัน
ปีบอกว่าไม่ให้ไม่จ่าย
สั่งแน่ไป ว่างไหมตรงนี้
เอาเอาไปตั้งเอาไป
นะครับ
กี่
ตั้ง
จ่ายกลับไปที่น้องกัด
รุ่นแล้วนะ
มันหล่นแต่จาน
ใจ
อ้อ
นี้ถูกเหรอ
คุณเจ๋ง
ผู้รักษาประตูเปลี่ยนเป็นเจ้ากัดแล้วนะครับโอ้ยเขามาเห็น
อะไรกับเมีย
เปลี่ยนซะเลย
แล้วลูกเมาแน่เลยพ่อพ่อมองไหม
คือเอา
จ่ายไปที่เจ้า
ไปหาปลาลูก
กายนะครับ
หาปลาไง
เอาเอานู่นรอที่ปอเต้าก่อนเลย
กายกายยิงเองไหมกายอืออะอืออะ
อ้าวเออ
อีอานั่นนะอีอา
เวมาที่ตามนี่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 
ที่เราไปไหม
พ่อ
ซ้าย
กายวน
น้อง
ใช่แต่ได้สนุก
อีอา อา
ไปไหม
เอา
มึงไม่เล่นมันมันมันได้ตา
บอลยังอยู่ที่ปอบครับ ปอบ
เออ
กลา
บอลยังอยู่ที่ปอบเอาเอาเอา
ดูเหมือน
ไม่เปลี่ยนเจอกันมันบ่อยไง
เอา
เราจะแบบ
โอ
ตับ้ตุกกัน
เออ
คือตอนนั้นอะแม่ย่องมาหน้าห้องหนู
เออเดี๋ยวฟ้าผ่าแล้วครับจังหวะ
เดี๋ยวโลข้าว
แล้วหนู
นั้น
อืม
ก็ถามตอนนั้นหนูก็ถามแม่ว่า
เป็นฟาวล์นะครับ
เมื่อก่อนหน้านั้นนะแม่ถึงก่อนแล้ว
บอลยังอยู่ที่ปอโต้นะครับ
อร่อยหนึ่งต่อสิบก็แพง
ปอโต้กลับไปที่ฮันเตอร์ฮันเตอร์กลับมาที่ปอโต้เหมือนเดิม
เอาไม่ใช่เหรอ
ปอโต้ก็โจจ่ายไปที่เจ้ากายนะครับน้องกายหมายเลขสิบเอ็ดโดนสามลุมหนึ่งนะครับเอาเอา
ข้าว
อย่างเนี้ยไป
เอาน้องกัดปล่อยออกหลังหรือเปล่า
ข้าว ข้าวไม่ได้
ข้าวผัดนั่น
ไม่ออก
อืมนี่แหละของโปรดเลย
อันนี้อันนี้อร่อยนะ
ไปที่ฮันเตอร์ฮันเตอร์กลับไปที่กัด
ปลาหมึก
รีบกินผักเยอะๆไปเลยนะเพราะว่า
จัง กัดจังเกือบไปแล้วนะครับกัดจัง
เอาซุปมานั่งนี่หรอ
ว่ามันพร้อม
นะครับ ปอ
เออ
เห็นไหม
โตไปที่
วายอยู่
เอามานี่
ไม่ผ่านนะครับลูกนี้
โอ้ย
ยังไงแต่ว่ากาย
ไม่เผ็ด
ไม่ใช่หนูทำกับพ่อเลย
กายวิ่ง เอาเอามีมีมีโจอี้มี ฮันเตอร์ฮันเตอร์จ่ายไปที่น้องกายนะครับกายกลับไปที่ฮันเตอร์ ฮันเตอร์ฮันเตอร์เอาจากไหนครับที่ปอโต
เจ๊อะเออเนี่ยเออ
ปอโตมาที่บีกเอาเอาเออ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 ทีมเดียวกันสู
บุญดำหมด อะไร จาน
ทีมเดียวกันนะครับเออน้องที่บีมนะครับ
สั่งนิมนต์ด้วยกันนะ
พี่ว่ามันแปลกๆนะ
น้องบีม
มีอยู่โอ้
ตรงอันได้เออมีตรงอันนะ
จ่ายไปที่น้องอาร์ม
ไหวนี่
กับพี่บีม
เออก็
ยิงไปลูกนี้โอ้โหผู้รักษาประตูรักษาไว้ได้นะครับ
ช้าๆลูก โลข้าวก่อน
โอ้โหซุป
ก็ได้
มือเดียวแล้วกันเอากาย
อะไรกินหมด
ข้าวไม่มาที
แกงส้ม
กินจนอิ่มแล้ว
อืมแกงส้ม
จริงมันแพรวพราวนะไอเด็กตัวสิบเอ็ดเนี่ยโอ้โหยังคว้าไว้ได้เหมือนเดิม
เราต้องกินแกงส้ม
สามสี่เดือนมาครั้งนะสี่ห้าเดือน
ยังเหนียวอยู่นะครับ เอ อขอบคุณดอกกุหลาบสิบดอกครับ
ไม่มาบ่อย
แกงส้มเลยไหม
ปอบไปแล้วนะครับปอบลูกนี้ยังไง
มันมัน
ข้าวผัดไม่ได้
ยังไงเออโอ้ยโอ้
เห็น
อืม
ไปแล้วโอ้โหโอ้โห
อันนี้
หนูว่าอันนี้น่าจะครั้งที่สามได้แล้วที่มา
โอ้โหโอ้โห ของแน่
เอ๊ะ
เออว่า
นะครับ
จำได้
ข่อยครั้งนึง
ลูกนี้โอ้ย
อันนี้ก็ได้นะ
อันนั้น
โอ้
อะอันนั้น
กู้กับ
อะไรอะไรหันก็ไม่รู้นะครับเมื่อกี้
อืม อืม
กลับมา กลับมา
ที่ไม่ได้ร้อนแล้ว
กลับไปที่กาย เอายิงลูกนี้ไม่เข้านะครับ
ร้อยละทีอันนี้อะ
มันยังอยู่ที่กาย
ได้แล้วเว้ย
กายคืนมาที่อาร์มน้องอาร์มอาร์ม
ทำจิ้ม
อาร์มเฮ้ยผมจำชื่อนักเตะได้เกือบหมดแล้วนี่น้องกายไม่รู้ถูกหรือเปล่านะ
น้ำไม่มาบุญ
ฮันเตอร์ฮันเตอร์ไป
เออกินไหม
หนูมาดูฟุตบอล
ที่บีมโอ้โหบีมตอกรถเข้าไปอย่างง่ายได้นะครับ
เนื้อหนังนี่ไหมล่ะ
สุดยอดนะ
ทำไม
หนังนี่แหละ
ครับลูกเมื่อสักครู่
อืมปกติปกติไม่เคยเล่นนี่
เรียบ
มันยังเคยปะ
ร้อย
หนังนี่ไม่รู้ได้
อืม
โอ้โห เอ้าไม่นับสกอร์เหรอ เอาไม่นับเหรอ
ลงไปลงว่าปะ
ใครเขาบอกว่าสี่ศูนย์ อ๋อไม่นับเหรอ
พอรู้บ้านเรารู้จักเซเว่นไหม
โอเคทีมนี้มัน
ไม่
สี่ ศูนย์แล้วนะครับ
six seven eight nine ten
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่เด้อ
ไม่ได้อะ
ทีมเมื่อกี้คือจบไปแล้วนะครับผมก็นึกว่าสกอร์รวมกันนะครับ
นี่น้ำเปลือนไปหมด
เดี๋ยวนี่
สี่ศูนย์แล้วนะครับ
เลยแต่ไหม
ซิเซเว่นซิเซเว่น
ตอนนี้ โอ้ยแอดได้หนังสือเนาะ
หลวงไม่เคยเคยกินเลย
มึงหันทีมผู้หญิงบนับเด้อ
บุญเอาเลยมาไปเร็ว
ขออภัยครับ
เลยค่อยขับ
ตอนนี้สี่ประตูต่อศูนย์นะครับ
เอาวุ้นเส้น
ใจมันลอยอยู่กับ
บุญแค่นั้นด้วย
ขาวๆนะ เออ สี่ศูนย์นะครับทุกคน
คือมันเป็นอย่างเดียว
ขออภัยครับ
อ๋อเออกุ้งไม่ได้
ห้ามเปิดคอมเมนต์ดิ
ถ้าเบื่อแล้ว
มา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 
ให้เพื่อน
มามามา
ปวดเลยโบ
มามาผมเหงาครับผมเหงา
มาเป้ง
อยากอ่านคอมเมนต์แล้ว ขอบคุณที่กดติดตามครับ
เลยไหม
แม่จะบอกว่าให้พี่สิ
หมดเวลาแล้วไป หมด
เอาไหมเอาเอา
จบ
เอาลงจ้ะ
เวลาการ
ไม่
เอา
แข่งขันนะครับ
เอาผัก ไม่เอาผัก
ปรบมือให้น้องๆหน่อย
เอาไป
อ๋อ
ขอน้ำหน่อย
จัดไป
ชนะไปสี่
ปลาเลี่ยมเดี๋ยวจะตรงตรงกัดนาตีนู่น
ประตูต่อศูนย์นะครับ โอ้สุดยอดนะครับ
อืม
ย่อยยับไปเลย
ไม่ใช่เลย
โอ้
สี่ศูนย์ครับ
ก็ไม่ได้เล่อะไรแต่ว่านี่ก็น้ำ
แม่แพ้กุ้งไม่ใช่เหรอแล้วแม่กินได้ไง
จบการแข่งขันลงเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ
มันไม่ใช่กุ้งตั้งหน่อยกินอ่ะ
ฟุตบอลกระชับมิตรที่
แต่มันก็ ชอบกุ้งไม่ใช่เหรอ
บอกเลยว่าเกมแรก
ไม่เป็นไร
เออ
เกมทั่วไปอีก
ไม่ยอม
นะครับ โอ้สุดยอดนะครับน้องๆน่ารักมากในวันนี้ก็
ขอชิ้นเล็กๆอะ
ก็ไม่ดี
ถือว่า
ขอชิ้นที่มันไม่ใหญ่มาก
เป็นเกมส่งท้ายปีสองพัน
เอาพัดแต่ไหมเรือ ไปเลยไหม
ห้าร้อยหกสิบแปด
ก็พัดอย่างเดียว
นะครับ
เรือเลยมีมุกข้าวพัดแต่ไหม
จบแล้วนะครับไม่มีการแข่งขัน
จ้าโนแล้วก็เอาไปเลย
แล้วนะครับ เพราะว่าทางอาจารย์สกลจะ
อืม
แม่
ให้น้องๆไปพักผ่อนนะครับ ก็ต้องขอบคุณคนดูทุกๆคนด้วยนะครับ
แม่
ที่มารับชม
อยากไปกรุงเทพ
รับเชียร์น้องๆในวันนี้ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ
อืม
ขอบคุณมากครับ ที่มาชมช่องออฟฮันเตอร์นะครับ
ปีเตอร์มันหนังรถไฟมาได้แต่ปนุษย์ไปรับ
ไป ดูดูมีรถ
กดตามกัน
โอเค
ตัวกับมา
ไว้นะครับ
โจหนังมา
สนามหน้าพิจิตรนะครับ เจอกัน
ไม่พูด
เดินไปกันเลย
เจอกันสนามพิจิตรนะครับ
ให้สุกไปด้วย
ไปครับ
วันก่อน
ปีเตอร์มั้ย
ไป
ทุกไม่ไป <laughs> ตอนเราไปวันแม่
กดตามกันไว้นะครับ
เรือมา
งานหน้าผมจะพาไปลง
เพราะว่าวันนู้นที่สุกไม่มาเพราะว่าสุกี้เกียจทำงานค้าง
เราจะไปลงด้วยกัน
อืม
แต่บุญ
ว้ายเมื่อกี้หนูปาดไปที่นี้
อ่าปรบมือให้กับน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เกิน กันได้
ขอบคุณมากขอบขอบคุณดอกกุหลาบนะครับ
ทุกแหละเป็นคนดีนะ
ขอบคุณของขวัญด้วยครับ
คนนี้ยังไง แล้วพอหนูปาวันจันทร์ใช่ไหม
นี่ปลาตัวเล็กโต
ต้องก็พอได้เลยนะ
ครูปาคิดว่าหนูเป็นไข้
ขอแบบ อ่านคอมเมนต์หน่อยอ่านมองไม่เห็น
อืม
นี่ว่าขับรถไม่ได้
ครูปาก็ถามว่าทำไมหนูไม่ใส่เมส หนูก็ตอบไม่ได้ไงเพราะว่าหนูไม่รู้
เอาเลยไหม
ไม่ได้เป็นอะไร
แล้วไปทำไม
ครับ อำเภออะไร
นี่ป่าโบคนนี้
อ่าช่วยบอก
ต้มตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่มาก
นี่ก็
โอ้
ตัวมันอยู่ต้น
ตัวต้ม
ดึง
ครึ่งตัวแต่มันตัวใหญ่มากอะ กูมาก่อน ไม่ใช่ลูก
ตัวใหญ่ไหม
เธอชิมชิมน้ำหน่อยดิ เออรอข้าวก่อน
เขากินนะ
อ่าแป๊บหนึ่งนะครับ ช่วยช่วยตอบหน่อย
อืม เออเพชรนะ
ทีมใครชนะหมอนทอง
เพชรเลยอ่ะ เพชรขึ้นมุกอ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับพี่ตุ๊กติ๊กขอบคุณครับ
อะไรอ่ะ
แกงส้มเพชรเพชรเกิน
มามาลองนิดน้ำผุดิ
เอาเอาขวดมา ถือขวดมา
เราเจ
ผมนี่น้ำผุ ไม่กินไปขนาดนั้น
ตัวเมือง
ไม่กินเยอะหนู
เผ็ดใช่ไหม
ชนะครับ
คุณตัวมั่ง
นิดเดียวก็เผ็ดแล้วลูก
เปล่าอันนี้
คุณไหม
แกงส้ม
เดี๋ยว
ไม่ได้เผ็ด
ก็เผ็ด
เลมาไหมไปดูคลิปล่าสุด
มันขมเอ้า
น้องไปได้น้องแก้แม่ดิไป ใส่เป็นมาไป
แล้วก็พรุ่งนี้นะครับอย่า
ขอลองหน่อยนะว่าเผ็ด
จิ้มเลย
ลืมนะครับ
ไหมอ่ะ
แก้ว
เนี่ย
น้ำทำ
หนึ่งหมื่นคนเนี่ย
นี่
ไปดูปอบดิบดิบที่โรงภาพยนตร์
มาแล้วปลาเหลือข้าว
ทั่วประเทศนะครับเราไปรวมพลังกันหนึ่งหมื่นคนไปเนี่ย หมื่นคน
สั่งข้าว
บัตรสองร้อย อุ้ย
เผ็ดเหรอ
อันนั้นนี้หมดแล้วจ้ะ
สิบล้านเลยนะ
ทำไมผมไม่เผ็ดอ่ะ
ได้ได้สิบเอ้ยไม่ใช่ดิได้สองล้านดิ
ฮะ
น้ำซุป
ก็มันสุกเองล่ะ
ทำไมผมไม่เผ็ด
น้ำซุปเอาเอาน้ำได้ไหมเนาะ
ถ้าน้องหนึ่งร้อยล้านน้องจะได้ห่อใหม่นะครับกรอบกรอบดิบๆอ่ะ
เพื่อมันกี่ตัวล่ะ
เดี๋ยวเต้น้ำแกงอะไรแก้วน้องไป ที่ว่าไม่เอาเลย
ก็ป๊อปภาคขอบคุณครับ
สีประมาณนี้กะไม่เผ็ดเหรอ
ถูกก็ตั้ง
จบแล้วครับชนะชนะ
น้ำซุปไม่เผ็ด
เออมาตั้งไว้ข้างหลัง
ครับชนะ
อาจ่ายเด็กก็มั่งเออแต่ตั้งตรงนู้น
ชนะสองหมื่น
ไม่มันเผ็ดไหม
เป็ด
รู้ไม่เอาแล้วไป
น้ำซุปไม่เผ็ดอ่ะ
เป็ดมาก
จริงไปเลย
มันอยู่ไม่กิน
ป้านุกินไปเท่าไหร่
ชนะครับภาคสนุกขอบคุณครับ
กินแกง
น้องน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
กินหนึ่งช้อน
พาไปรอน้อง
เอาไอ้ตั้งตั้งโอมาอีก
เดี๋ยวไปรอน้อง
ถึงช้าเอง
มามา น้องจะ
น้ำซุปไม่เผ็ดอ่ะ ทำไมน้ำซุปไม่เผ็ดอ่ะ
เออเก่งเลย
ไม่เผ็ดขนาดนั้น
น้องต้องออกฝั่งนี้แน่นอน พาไป
ต้องเข้าทวนมีใช่ไหมเขาพัด
ไปไปไป
นั่นเราก็ดู อืมเราตั้งกระปัดปูไม่หนู
เออ
ใครชนะหมอนทองครับ
ข้าวผัดปูไม่ใช่
เพราะเดี๋ยวน้องจะมางานเลี้ยงตรงนี้นะครับ
ไม่ต้องเข้าทวนอ่ะมีใช่ไหม เดี๋ยวเขาลืม
นี่
ถ้าไม่มีเรา
มีคอนเสิร์ตต่อ
เราเข้าเป่าวะ
เรากับเราที่ตะลุยมา
นี่ คอนเสิร์ตตรงนี้ต่อนะครับมีโต๊ะจีนโต๊ะจีน โต๊ะจีนโต๊ะจีน แล้วก็
แต่ไปเดินแล้วล่ะทุก
เซเว่นอ่ะ
เตรียมดอก
เอากินให้ดีเลย
ดอกไม้กันแล้วนะครับ
แต่ว่ายี่สิบเก้าหรือว่าเซเว่น
โอ้โห น้องน่าจะออกมาตรงนี้แหละ
พ่อกินอะไรนั้นดู
หรือเปล่า
น้องๆทีมหมอนทองนะคะเตะกับทีมปอบดิบติมนะ อันนี้จะเป็นแบบผู้ชายนะคะ ก็สนุกสนานนะ เอฟ ซี ก็